ครั้งหลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานจะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลังจากหยุดคลิปไปเมื่อกี้นี้เพราะว่าแม่มานะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะมา เล่นเกมไอ้เนี้ย รถแข่งกัน เราต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูละ อาจจะมีเสียงเกมมากอ่ะ สมมติโอเค ไปเลย คลิปแรกอัดไว้แล้วแหละแต่ว่า มันไม่ได้ยินเสียงไม่รู้เป็นไรอะ แล้วไป ส่วนไหมครับเราคิดว่าเราจะไม่อัดแล้วนะ แบบเอาชีวิตรอดมันยังไง โหดเกินไป เกมนี้เราก็เพิ่งลองเล่นมา แต่ก็ โอ้โหเราไปแล้วเรา น้ำเงินมาเต็มละโอ้โห ต้อง มาแล้วมาแล้ว นี่มันต้องแซงมาตรงนี้อย่างนี้เลย เฮ้ย นี่ที่หนึ่ง ไปแล้วไปแล้ว ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง <coughs> อาจจะไม่สบายเล็กน้อย โอเค ก็ นี่น่าจะเป็นแบบ มีช่องนี้ดีมากเลยนะแบบสำหรับ แอมเองนะแบบ พูดเพราะอยู่นะ มันเป็นช่อง channel ที่ชื่อว่า สาม channel สาย สาย channel ก็ลองไปกดติดตามและกด subscribe ดูนะ โอเคไปแล้ว ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น ต้องเล่น ไม่เกิน10 นาทีแน่นอน หนึ่งเพราะว่าโทรศัพท์มันอัดไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าเอ้า นั่นไง เห็นการที่แบบ แซงลัดไปเลยเดี๋ยว มาเถอะ ไปแล้วไปแล้ว โห ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ โหสุดยอดอ่ะ โอเค เน็ก เน็กเน็กเน็กกลับไปเลย โอเคไปเลย สามรอบ ต้องแบบรอให้รถมาไว พอแรงแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย ขึ้นมา ถ้า ไอ้เนี่ยแบบนี้ อาจจะ ไม่ได้ที่หนึ่งนะ เขาแซงไปหมดแล้ว ก็ให้กำลังใจตัวเองแป๊บสู้ๆ โอเค อยากเข้า มาสิหนู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มา มาเลย ไม่ได้ที่หนึ่ง มาแล้ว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  พอดีเราก็ไป ขนาดเกมนี้มันไม่มีแต่งรถนะบอกไว้เลย มาแล้ว แต่ว่ามันมันมากเลยนะ โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งล้อมันค้างไง ไปแล้วไปแล้ว ทำไม รู้บ้างไหมทำไมถึงแบบ ไม่มีไอ้เนี่ย ไม่มีเสียงอะตอนพูดอะ โอเคเดี๋ยวเรา ค่อยมาแก้นะ โอเค ได้อยู่ เหมือนคล้ายๆเกมเลโก้นะ แต่ว่าไม่ใช่ อันนี้เราต้องเหยียบ แบบ ไม่มีการหยุดหยุดนี่แพ้เลย โอเค เปิดโรงเรียนกันไหน เอ้ยเปิดโรงเรียนวันไหนกันบ้างไหม อยากแบบไปเล่นมินิเกมนะ มาอีกแล้ว หา เดี๋ยวขอหยุดโฆษณานี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ โอเคเริ่มกันเลย แล้ว เนี่ยสังเกตไหมล้อแบบรถคนข้างหน้าไง มันต้องสั่นทำไมแบบเราเป็น มันไม่ค่อยสั่น เกม แป๊บนึงนะ โอเคมาต่อกันเลยเขาไปกันแล้ว ทำไมเราเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ <coughs> ตอนแรกแซงอย่างเดียวนะแม่แพ้ครั้งเดียวดีไปนะ ที่หกเหรอ จะไป อาจจะแพ้ก็ได้นะคลิปนี้ รอบนี้เออไม่ใช่คลิปนี้รอบนี้ โอเค แพ้แน่นอน แพ้ไปแล้ว โอ้โห รถบิน เฮ้ย สวยงาม คลิปนี้แพ้ บอกตรง เฮ้ย ด่านนี้แพ้แน่ๆ เล่นไอ้สีม่วง ยังมีที่ห้าเล็กเลย โอเค ด่านนี้จบไปก็โอเค โอเค เราจะชนะเนี่ย ที่สองก็ยังดี ไปแล้ว โว้ย ที่หนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บ